วันนี้เราก็อยู่กับเกม The Culling นะครับ โอเค มีกล่องฟ้า อืม <laughs> กล่องเป่าด้วย รีบคนก่อนเบย เอ้ย โอ้โห เจอหอก สุดยอดไปเลยโลกเพ่ ก็ไม่ใช่หอกดีอะไรนักหนาหรอกครับ โอ้โห กับดักสองชิ้น นี่แน่ วางไว้ก่อนเลยครับ ส่วนอีกสองชิ้นเราจะล่อนะครับ เราจะวางล่อไว้ที่อื่น ถึงมันจะไม่เร็วมากก็ นะ ฆ่าคนได้ก็พอแล้ว แถมแรงมากด้วยครับ ตั้งยี่สิบสี่เนี่ย ตรงนี้รู้สึกจะมีให้มีมีนี่ไง ข้างบนนี้ครับ โอเค เปิดก่อน มีนี่แมนเทคเกอร์ ตรงนู้น อาวุธอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย อันนี้ โอ้โห ยานี่โคตรดีครับ ฉีดแล้วมันเพิ่มหมดเลยอ่ะ ไปฆ่าคนก่อนดีกว่า ถ้างั้น เฮ้ย เบนเดดพลาดได้ไงเนี่ย ฝั่งนู้นนะครับ ฆ่าก่อนเลยคนหนึ่ง ความเร็วก่อนได้เปรียบ รอในป่าดีกว่า ถ้างั้น นี่ไง วางไว้ เผื่อว่ามีใครมาเหยียบครับ มันจะได้ติดชะงัก แล้วมันจะร้อนลน ฝั่งนู้นน่ะอีกไกลเลยครับ แล้วมันยืนเฉยๆวะ เพราะนี่มันก็สุดแมปแล้วนี่ว่ะ นู่นนู่นนู่นมันมันสู้กันอยู่ครับ นะ ตายไปหนึ่งแล้วด้วย นู่น มา ไปไหน โตมี movement speed เว้ย บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย เอ็งตายแน่ เอ็งตายแน่ โอ้โห มีบล็อก ติดค่าชะงักเลยเว้ย เฮ้ย เอ็ง โอ้โห เฮ้ย มัน มัน มันเหมือนรู้ไงไม่รู้อะครับ พอผมจะทิ่มมันแล้วมันแบบ เนี่ย ดูดิ นี่แน่ เออ เออ ตาย แม่ง โอ้ย นี่ กว่าจะตายนะเอง พอแบบจะทิ่มหลัง <laughs> มันบล็อก แม่งฉลาดใช้ได้ โอเค นี่ดีที่เราเอาแบบ movement speed บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มานะครับ เลยทำให้แบบ วิ่งตามหลังมันได้ไวนะฮะ ตรงนี้มีที่เรียกแฮะ เดี๋ยวเราต้องไปศพคนตรงนู้นก่อนครับ หาของรูท อ๋อมีไม้แท่งเดียวเอง โอ้ น่าสงสารเนี่ย เองตายไวไปแล้ว กับดักก็ไม่ได้ใช้เลยเก็บเอาไว้ก่อนนะครับไอ้กับดักเนี่ย มันต้องมีประโยชน์แน่ในภายภาคหน้า เดี๋ยวครับเป็นเป็นเด็กก่อนดีกว่าครับ จะตายแล้ว ไม่ใช่จะตายดิ ต้องทำให้เลือดเต็มก่อนนะครับ เราต้องหาจำพวกมาเชเต้จะดีกว่านะครับฟันแรงแล้วก็เร็วด้วย เลือดสาดกระจาย เออโอเค ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะงั้นเราเลยต้องรีบฆ่าก่อนมันจะได้เปรียบครับ เฮ้ยตรงนั้นมีกล่อง กล่องเขียวหรือเปล่า กล่องเขียวหรือเปล่า น่าจะกล่องเขียวครับมันไม่มีใครเปิดเลยเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดของคุณด้วยนะ เฮ้ยมีด ไม่ ความแรงก็โหดนะครับโหดเยี่ยม ง้างฟันโอเค เตรียมพร้อมเรียบร้อย ตายไม่ตายก็ให้มันรู้ไปครับคราวนี้ ฝั่งนู้นเก้าเก้าเดี๋ยวรอก่อน เก้าสิบเจ็ดเลือด อืมก็พอได้อะมั้ง เอ เราเรียกมาดีไหมเนี่ย <laughs> มันมียาอยู่ชนิดหนึ่งครับที่โคตรดีเลยมันฉีดปุ๊บมันจะเพิ่มค่าสามความสามารถเลยครับ ยาอันเนี้ย เป็นยาดีนะครับ
Guess what?
แต่ก็เป็นเซตยาอีกแล้วนะ
Grab my package.
<laughs> มีเป็นเดทด้วย
A random weapon airdrop is on its way to a secret location.
อืม
Feel free to share the contents with other contestants.
ต้องไปหลบก่อนดี กว่าดังนั้น
Get out there and
มีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดฟรังก์
grab my package.
เก็บอีกสามสิบ
Grab my package.
สามสิบห้านะครับ สามสิบสี่ดิ อืม เดี๋ยวขอฮิวเลือด ก่อน
Our health experts recommend
โอเค
now you're all better.
ตรงนี้กับดักยังไม่มีใครเหยียบเลยเว้ย เฮ้ เปิดกล่องดีไหม ไม่ดีกว่านะ เก็บเงินฟรังไว้ครับ ตรงนี้รู้สึกจะยังไม่มีใครมาค้นเลยฮะมีกระเป๋าด้วย กับดักอีกหนึ่ง <laughs> กับดักนี่เยอะจังตรงนี้ นะวางสักหน่อยครับ โอเค นี่ครับ อืมตั้งหลักปักฐานชั่วคราว
Stay healthy.
อีกมาไม่ได้แน่ตรงนี้เถิดมามันมันก็จะติดนะครับ นี่แหละฐานทัพลับของข้า <laughs> ตรงนู้นเก้าสิบเก้า เดี๋ยวเอากระเป๋าไปรีก่อนนะครับ รีจากตรงนี้ที่เปล่าเนี่ย เราไม่อยากออกข้างนอกเบย เสียวสยอง อ่ะได้ยี่สิบฟรังก์ ก็เป็นแปดสิบนะครับ แปดสิบเก้า อันนี้ได้ยี่สิบด้วย จัดไปสิครับ เราใช้ขวานดีกว่านะเอ้ยเราใช้มีดดีกว่านะ ส่วนนี้ก็เอาไปเรียกเครื่องโดรน นะครับ ไอ้ตู้เย็นลืมเปิด <laughs> มีหัวคนโอ้โห เหมือนเฟล อืม โอเค แล้วก็ตรงนู้นจะมีเครื่องโดรน เอ้ย ที่เรียกเครื่องโดรนใช่เปล่า จำได้เห็นแวบๆ โอเค ฝั่งนี้คนยังไม่มีครับ เรามีกับดักอยู่สี่ด้วย วางเอาไว้ใกล้ๆ เอ๊ะ ทางนี้หรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้วครับ ลืม แต่น่าจะทางนี้แหละ นะ อ่า เก็บหินไปด้วยครับ เอาไว้ซัด <laughs> เอาไว้โยนใส่ เวลาเครื่องโดรนมาเนี่ยมันชอบเล่นตัวครับ อ่า เก็บไปสองชิ้นเลย ไม่ใช่ โอเค ไหนว่าที่เรียกเครื่องโดรนมันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่ อ๋อ นู่นไง โอเค เดี๋ยวต้องเช็คดูใกล้ๆด้วยครับ เช็คดูก่อน ถ้ามีคนพยายามเดินมาเนี่ย เราจะวางกับดักนะครับ แล้วก็รอให้มันเดินมาติดกับดัก แล้วก็เอามีดเดินอ้อมหลัง แล้วก็จามแบบเต็มแรงนะครับ เลือดน่าจะลดสักประมาณครึ่งหลอดนะครับ ความแรงประมาณนี้ เออ รอเครื่องโดรนอีก ชักจะเสียวๆ อ่ะ วางก่อนเลยแล้วกัน นี่แน่ ประมาณตรงนี้ครับ เองต้องมีโดรน มีเหยียบสักที่แน่ๆ อ่ะ มา เครื่องโดรน โอเค นู่นมาแล้ว เฮ้ย ลงมาสิ เฮ้ย เอ้ย ก็ผมคลิกเมาส์กลางไม่ได้ครับ ชิบหาย ลืมไปเลยเมาส์เสีย ไอ้เวน โอ้ ต้องรอให้มันปล่อยลงมาเองครับ โอ้โห สวย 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 คงต้องไปซื้อเมาส์ใหม่แล้วเนี่ย เมาส์มันเสียครับ ป้าปุ่มอื่นได้เปล่าเนี่ย ต้องรอให้มันปล่อยเองครับ ซึ่งมันจะเสียเวลาแล้วก็หวาดเสียวมาก โอ้ย ไอ้ รีบลง เออ กว่าจะลงมาได้ อืม เซ็ตยานะครับ <laughs> ยาและยาทั้งนั้น กระเป๋าด้วย เบนเดด แล้วก็อันนี้ครับ เอาไว้ค่อยฉีด ซึ่งยานี้นะครับ มีคนบอกว่าตอนที่ว่าจาก part ที่แล้วนะครับ ทำไมผมถึงไม่ใช้แล้ว เพราะว่ามัน เอ่อ จะฉีดเนี่ยต้องใช้เวลานะ ประมาณห้าวินะครับ เพราะงั้นผมเลยไม่ฉีดตอนที่ว่าสู้กับคนอื่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปเช็คตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ เผื่อว่าคนอาจจะยังไม่ค้น นะฮะ เอ มีกล้องส่องมาอีก รู้ว่าหล่อไม่ต้องถ่ายมากขนาดนั้น เฮ้ยตรงนี้ เหมือนประตูยังไม่เปิดเลยวุ้ย อาจจะยังไม่มีการค้น นี่ไงครับตรงนี้ก็ยังไม่ถูกค้นเลยเนี่ยแล้วก็อีกสองตู้ แสดงว่าคนอาจจะยังไม่มาค้น นะครับ ฝั่งนู้นโอเค รอก่อน อ้าว รู้สึกจะไม่ใช่แล้วแฮะ โดนค้นไปแล้วครับ
Your hearing damage.
เองนี่มีมารยาทนะเนี่ย ค้นแล้วปิดประตูให้ด้วยครับดูดิ อืม ขนเสลี่ยมเลย สามสิบสี่ฟรังก์แล้ว ต้องเก็บอีกสักหน่อยแล้วก็ไปเปิดกล่องฟ้าครับ ตรงนี้มีกล่องฟ้าไหมเนี่ยเราจะยอมเสีย เอ่อเข็มฉีดยานี่เลยก็ได้ นะเพราะเรามียานี่อยู่ยาดีแล้วก็การสู้ครั้งต่อไปคงจะไม่มีโอกาสรอดแล้วมั้งเนี่ย นะเพราะว่าตอนนี้มันก็ปล่อยเวลาให้มันนานมาแล้วนะครับคนอาจจะมีของเทพๆกันทั้งนั้น อืม ตรวจดูสักหน่อย เก้าเก้า ยังอยู่ห่างอยู่ครับตรงนี้ <laughs> ศพคนอุ้ยมีเบนเดดด้วย นี่แน่ขอฟันเล่นสักที เฮ้ยมีของเหมือนเราเลยนี่ว่า ไม่มีมาเชเต้ ถ้ามีก็โกงไปแล้วเฮ้ยตรงนี้มีการเรียก airdrop ด้วยครับ โอกาสที่ airdrop ชิ้นนี้จะเป็นปืนสูงนะครับ เพราะว่าตรงศพนั้นมันมีแบบทิ้งมีดอันนี้เอาไว้ครับ ซึ่งมันก็เป็นของดีอยู่นะแต่ไอคนที่ฆ่าได้อะมันดันไม่เก็บครับก็แสดงว่ามันมีของที่ดี กว่า
Someone just killed somebody with an axe.
นะครับแล้วก็มันก็มั่นใจในฝีมือตัวเองมากแน่ๆเลย ผมคิดว่า <laughs> อาจจะมีคนที่มีปืนแล้วก็เป็นได้นะครับ ตรงนี้ก็มีศพคนด้วย มีมีด มีดรุ่นดึกดำบรรพ์ เลย
Do you need some help?
อืม ตรงนี้มีกล่องฟ้าครับ มาเชเต้ยี่สิบจะวิ่งกลับไปเอาดีไหมเนี่ย เป็นเดทสิบ
Your opponent just killed another contestant with a gun.
ก็เป็นสี่สิบ เก้า สี่สิบเก้าจัดไป ปุ๊บแล้วก็เอามีด รุ่นดึกดำบรรพ์เอามา เก็บสิเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเน็ตหลุดอีกนะขอละ เก็บไม่ได้ครับ เอาเอาเฮ้ยรีได้รีได้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่เก็บไม่ได้ มันก็ยังรีได้อยู่เนี่ย โอเค ห้าสิบสี่แล้วโอเคมันเพิ่มมาให้แล้ว เปิดกล่องนี้เลย พอเราเรียก airdrop ไปแล้วเฮ้ยโอ้ยใกล้เคียง machete มาก ดีดีดี เอามีดนี้ทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับเอาไปรีเอ้ยเก็บไว้เก็บไว้ เอ๊ะเอาไปรีไซเคิลดีกว่าเนอะ เพราะว่าเราปาไม่ได้ครับเมาส์กลางเสีย คลิกเมาส์กลางไม่ได้อะ ผมนี่เซ็งเป็ดเลย โอเค เก้าสิบเก้าฝั่งนู้นอยู่ครับ ไป ตายเป็นตาย เหลือเก้านาทีด้วยเราก็อยู่มานานแล้ว เหลือสามคน มันต้องมีตายสักคน แล้วก็รอดเป็นคนสุดท้าย ขอเช็คใกล้ๆก่อนนะครับ หัวคนเราคงไม่เก็บแล้วแหละ นะ เพราะมันจะไคลแม็กซ์แล้ว <laughs> มันจะ final แล้ว ตรงนู้นก็มีเหตุเรียกเครื่องโดรนมาแล้วด้วย อืม ไหนว่า เก้าสิบเก้ามันอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยครับ ใกล้ๆนี้แทบจะไม่มี ตรงนี้มีระเบิด ครับระเบิดสักลูกดี <laughs> โอ้ยพลีชีพเออ สักลูกก็ดีเว้ย อ่ะ เร็วๆเลยพี่คืนมีใครมาทำให้ระเบิดนี่มันระเบิดเนี่ยตูเลือด บางตายแน่ๆ มันอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยครับ เออ เหลือสามคนใช่เปล่าสามคนอยู่นะครับ เฮ้ยแก๊สพิษเริ่มมาแล้วเราต้องรีบฆ่ากันแล้วนะเพื่อน เจ็ดนาทีแล้วด้วย มันต้องอยู่บนเวทีแน่ๆเลยครับอ่ะ ฟึบฉีดยานี้เลยมา นู่นเสียงระเบิดสนั่น
Just split someone's wig.
ตายไปอีกหนึ่งแล้ว
Headshot from a gun. Back and to the left. Back and to the left.
มา เฮ้ยเมาเมาเมาเมื่อกี้จะเลื่อนลงทำไมมันไปเลื่อนขึ้น อยู่ฝั่งนู้นเลย นู่นเจอแล้วอุ้ยกูนึกแล้ว กูนึกอยู่แล้ว กูนึกอยู่แล้วอ่ะ เออ นี่แน่ นี่มาแลกกันเลย โอ้โหมีฉีด โอ้ย นี่แน่ อยู่ไหนวะ หายไปแล้ววะ โหขี้โกง ขี้โกงบมเลยเว้ย อ๋อนู่น มา เหนื่อยพอกันนั่นแหละ เฮ้ยยังมีปืน แน่ๆๆมีปลา มีปลา เฮ้ยเลือดมันเต็มครับโอ้ย โอ้ยมันมีกาตานะด้วย โอ้ย ตีแน่ เกิดเราแลกกันเราตายแน่ๆครับไม่น่าจะชนะ เฮ้ยกูป้องกันแล้วเมื่อกี้โอ้โห เน็ตมันปิงครับแถมมันกระตาด้วยฟันไวกว่าแรงกว่าด้วยฮะ โอ้แถมมันไปยูเลือดตอนไหนวะ ขี้โกงนี่แม่ กางเกงอีกกางเกงลายกาก